หลายๆคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของการพิมพ์สมการนะครับ โดยเฉพาะการทำเอกสารประกอบการสอนสำหรับคุณครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับ เมื่อเราจะพิมพ์สมการแล้วเราอยากจัดให้สวยงาม อยากให้เครื่องหมายเท่ากับนั้นตรงกันแต่ว่าทำยากนะครับ บางทีจัดแล้วมันไม่ตรงกันก็เกิดความไม่สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะลองจัดสมการที่พิมพ์อยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำให้เครื่องหมายเท่ากับมันตรงกันนะครับ อันนี้เราก็จัดแบบเบสิกทั่วไปคือพยายามแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้นะครับ นี่ก็คืออาจจะแบบว่ามีผิดมีเพี้ยนมีไม่ตรงกันบ้างนะครับ หรือ การจัด ไม่สวยไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ใครหลายๆคนที่ประสบปัญหาแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าคุณใช้วิธีการไหนที่จะจัดให้สวยงาม แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไง อันนี้นะครับคือจัดแล้วพยายามแล้วแต่ว่า มันบางทีมันไม่ตรงกันหรือว่ามันไม่สวยนะครับ สำหรับบางอันที่สมการมัน ไม่เยอะนะครับแบบนี้นะครับพยายามแล้วมันค่อนข้างจะยากนะครับ เห็นไหมว่าเครื่องหมายเท่ากับมันไม่ค่อยตรงกัน อันนี้ก็คือ อาจจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนนะครับ หลายๆคนมีวิธีการแก้ไขที่แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะแนะนำ อีกเทคนิควิธีการหนึ่งคือเราใช้ตารางนะครับ ใช้ตารางการแทรกตารางเข้ามาช่วยนะครับ อันนี้เราก็ดูแล้วว่าเราจะทำกี่แถวนะครับ มันมีสี่แถว เราก็แทรกตารางมาทั้งหมดสี่แถวนะครับ แบบนี้นะครับ ไปดึงตารางมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ copy เหล่านี้มาวางนะครับ โดยให้เครื่องหมายเท่ากับนั้นอยู่ตรงกลางนะครับ เราแบ่งเป็นสามคอลัมน์นะครับ มีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งสมการที่อยู่ทางซ้ายมือเราก็พิมพ์ในช่องที่หนึ่งนะครับ ส่วนทางขวามือก็พิมพ์ในช่องที่สาม เสร็จแล้วเราก็ทำการ สั่งนะครับ อย่างคอลัมน์ทางซ้ายมือก็คือสั่งให้ชิดนะครับ ด้าน นี้อ่าด้านนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะมาชิดขอบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็ชิดด้านนี้นะครับนะถ้าเราตรงกลางนะครับ หรือ ตัวอื่นมันก็จะไม่สวยเหมือนกันนะครับ เราต้องให้ชิดด้านนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะตรงกันใช่ไหมครับ เวลาเราจะใช้เราก็ทำการปิดนะครับ ไม่ให้มีเส้นตารางแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ ทำได้แล้วเห็นไหมครับ มันก็จะสวยขึ้น เราสามารถที่จะก็ไปวางในเอกสารต่างๆของเราได้นะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ไข ง่ายๆในเบื้องต้นนะครับ ในการพิมพ์งานก็ต้องมีการวางแผนรูปงานก่อนนะครับ มันจะทำให้งานเราสวยขึ้นนะครับ นี่อย่างที่เห็นอยู่นะครับ